ทีนี้มาดูในมุมจากซินแสเข่งกันหน่อยนะคะ อาจารย์ชนทัศน์ฤทัยผ่อง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์ พยากรณ์แห่งประเทศไทย ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวสำนักข่าววันนิวส์บอกว่าอยากเตือนนะอย่างกรณีคุณยายเนี่ยที่ไปหลงเชื่อซินแสดังแล้วสูญเงินไป
ครับ
66 ล้านบาท ทางซินแสเข่งบอกว่าการทำพิธีเสริมมงคลปรับฮวงจุ้ยบ้านรวมถึงวิธีการที่บางทีทำเนี่ยมันผิดหลักด้วยซ้ำอย่างเช่นอะไรที่ซินแสเข่งมองว่าผิดหลัก เช่นการขุดหลุมโรยผงกระดูกผีอ้าวอันเนี้ยซินแสเข่งเขาบอกว่าแนวทางนี้ไม่ได้อยู่ในศาสตร์ฮวงจุ้ยนะอ้าวแล้วงั้นที่ขุดหลุมไป4.4
ครับ
ล้านคืออะไรอะคะแล้วที่สำคัญการเรียกเก็บเงินค่าทำพิธีเนี่ยซินแสเข่งก็มองว่าราคาสูงเกินไปค่ะ
คืออย่างนี้ฮะคุณผู้ชมอันนี้ให้ความรู้นะ ซินแสเข่งบอกว่าการปรับฮวงจุ้ยทั่วไปเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ 30,000 ถึง 50,000 บาทเท่านั้นเองซึ่งก็ถือว่ามันเพียงพอสำหรับการแก้ไขจนเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ใช้วิธีการก็คือปรับแก้ควรจะใช้วิธีการตามธรรมชาติไม่ต้องนำอุปกรณ์หรือว่าสิ่งของอื่นๆไม่ว่าจะเป็นสิงหรือกิเลนมาตั้งที่บ้านนะครับเว้นแต่นำมาตั้งเอาไว้เพราะว่าส่วนตัวชื่นชอบสิงกิเลนนะครับเนื่องจากรูปปั้นสัตว์มงคลต่างๆเหล่านี้เนี่ยควรตั้งไว้ที่วัดหรือว่าเทวสถานและก็ศาสตร์ฮวงจุ้ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับการตั้งเทพกระจกยันหรือว่าหยินหยางไว้ที่บ้านนะครับ
ส่วนกรณีที่เจ้าของบ้านนะคะนำสิงแกะสลักมาตั้งหน้าบ้านราคา 1,200,000 บาทนะคะซินแสเข่งมองว่าไม่ว่าจะเป็นหินอะไรถ้าเกิดว่านำเข้าจากจีนในท้องตลาดจะซื้อขายกันประมาณนี้แต่ถ้าเป็นหินอ่อนแกะสลักในไทยราคานี้จะถือว่าแพงมากเกินไปเพราะว่าสิงหรือว่าสัตว์มงคลที่แกะสลักในไทยมีราคาประมาณคู่ละ 50,000 บาทค่ะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับขนาดแล้วก็ความสูงความใหญ่ด้วยแต่ซินแสบอกว่าไม่แนะนำให้ซื้อมานำมาตั้งที่บ้านนะคะเพราะว่าไม่ใช่หลักของการปรับฮวงจุ้ยค่ะซินแสเข่งยังฝากเตือนคนที่เลื่อมใสในศาสตร์ฮวงจุ้ยว่าให้ใช้สติในการตัดสินใจไม่ควรหลงเชื่อจนถูกเรียกเก็บเงินในอัตราที่สูงเกินความเหมาะสมค่ะ
มันเป็นเรื่องของความงมงายมากเกินไปนะผมว่านะ ที่ไปเชื่อในสิ่งเหล่านี้ที่มันจะต้องใช้ ในค่าใช้จ่ายในการดูฮวงจุ้ยสูงมากถึง60กว่าล้าน ถือว่ามันค่อนข้างจะเวอร์เกินไป แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือผู้ที่ไปดูในเรื่องของฮวงจุ้ยแล้วก็เรียกในเรื่องของการที่จะ นำสิ่งของมาตั้งประดับเพื่อที่จะแก้ฮวงจุ้ยนั้น ความจริงแล้วอยากจะขอเรียนให้ทราบว่า มันเป็นไปไม่ได้ ถ้าหากว่าจะแก้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นประตู ห้องทำงานห้องนอนหรือห้องครัวควรปรับแบบธรรมชาติดีกว่า
นี่แหละครับคุณผู้ชมคือทำได้ทำแล้วเพื่อความสบายใจ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าจะเสียเงินเป็นแบบ77ล้าน66ล้านอะไรประมาณนี้ก็ต้องพิจารณาเยอะๆหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ